กลับมาอีกแล้วกับภาพจริงคนจริง เรื่องนี้ไปดูการยกล้อแบบยาวนาน น่าทึ่งตะลึงเลย
ผมนายอดิศร ทองกุศลอาสาสมัครมูลที่ร่วมกตัญญูอำเภอบ้านนา มีวัยรุ่นแว้นขับรถยกล้อ แล้วให้เพื่อนขับตามไปถ่ายให้
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง วัยรุ่นคนนี้ครับนัดเพื่อนให้มาถ่ายบันทึกวีรกรรมวีรเวรของแกว่าแกเนี่ยสามารถยกล้อโชว์โลกโซเชียลแหม่โอ้โหมันจะดีเหรอไอ้น้องเขาโชว์กันมาเยอะแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเจ็บตัวทั้งนั้นแหละล่ะไอ้ พี่ไอ้พวกนั้นมันอ่อนผมเนี่ยฝึกฝนมันนานไม่ได้ยกได้แค่แป๊บเดียวนะผมยกได้นานยกได้ทีๆยกได้บ่อยๆยกได้ยาวๆเลยไม่เชื่อดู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 เอาเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องอย่าดีกว่าไหมเอานี่ดูดูหนึ่งสองสามเอา ไป นี่อายกให้ดูเฮ้ยเฮ้ยมันยกได้จริงๆด้วยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว ไม่เอาผมบอกแล้วไงผมยกได้นานเออรู้แล้วรู้แล้วพอได้แล้วยังไม่พอบอกแล้วผมเนี่ยยกนานยกทียกบ่อย โอ้ยล้มแล้วเฮ้ยโอ้ยล่วงกิ๊กกิ๊กกิ๊ก วู้ฮู้เอาเฮ้ยเฮ้ยล้ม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 แล้วล้มแล้วล้มแล้วบอกแล้วว่าจบไม่สวยสักรายทำไมไม่ยอมเชื่อเลิกลากันไปเลยไอ้แบบเนี้ยนะเอาไปดูวีรกรรมวีรเวรของแกอีกทีครับ นี่บอกว่าอย่ายกแกก็อยากยกแล้วไม่ใช่ยกธรรมดายกตั้งสองข้างสองครา แล้วยกยาวยกถี่ยกบ่อยอย่างที่แกพูดไว้จริงๆ แล้วถ้ายกยาวๆยกทีๆยกบ่อยอย่างเงี้ย มันก็จะจบลงอย่างนี้แน่นอน
อยากจะเตือนเพื่อนเราที่โง่เขลา ลืมตัวเห็นกงจักเป็นดอกบัวหลงมามัวลืมตัวไปได้
โอ้โหเฮ้ยนี่แกถ่ายไว้ปะวะโอ้ยถ่ายเก็บหมดอะทุกช็อตอะแกกิ้งอย่างเงี้ยขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ยกได้นานเลย ปรากฏว่ายกจนครั้งสุดท้าย รถเสียหลักล้ม หมุนควงทั้งรถทั้งคนเลย
เรื่องแบบนี้ไม่มีอะไรจะเตือนแล้ว อยากจะด่าแต่มันหยาบคาย จบนะ
ขอขอบคุณคุณอดิศรทองกุศลเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดนครนายกเรื่องยกล้อนานจนล้ม